one ลุมพินี อัสลามจอนออติคอฟคว่ำป้อมเพชร พีเคแสนชัยศึก one ลุมพินี แปดสิบแปด ศึก one ลุมพินี แปดสิบแปด มอบประสบการณ์ความมันให้แฟนกีฬาศิลปะการต่อสู้แบบถึงใจตลอดทั้งรายการหลังนักสู้หัวใจแกร่งทั้ง สิบเอ็ด คู่ปล่อยของโชว์ฝีมือกันเต็มที่เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาณสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา คู่เอกของรายการป้อมเพชร พีเคแสนชัยมวยซ้ายฝีมืออันตรายวัย ยี่สิบหก ปีจากบุรีรัมย์ขนอาวุธเด็ดเต็มมือมาดวลเดือด อัสลามจอนออติคอฟนักสู้ไฟแรงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากอุซเบกิสถานในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอ ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ป้อมเพชร พีเคแสนชัย เวอร์ซัส อัสลามจอนออติคอฟ เกมเข้มข้นตั้งแต่ยกแรกเมื่ออัสลามจอนออติคอฟสบช่องกดหมัดขวาเต็มแรงตุนนับแปดจากป้อมเพชร พีเคแสนชัยได้ก่อนป้อมเพชร พีเคแสนชัยจึงต้องเร่งเครื่องเต็มสูบเพื่อไล่แต้มคืนแต่อัสลามจอนออติคอฟก็โต้กลับด้วยอาวุธหลากหลายได้น่ากลัวทั้งคู่สู้กันดูเดือดจนครบสามยกโดยสุดท้ายอัสลามจอนออติคอฟได้รับการชูมือชนะคะแนนเอกฉันท์ยืดสถิติไร้พ่ายเป็นไฟท์ที่หกติดต่อกันในรายการนี้ คู่เอกภาคอินเตอร์โดยเด็กวแหวนงองูสอเสือมอมะพอพันงองูสอหรือสีทันทค่าจิตเมืองนนท์กำปั้นพลังอึดวัย ยี่สิบหก ปีจากสงขลาแบกน้ำหนัก สามจุดหก ปอนด์ปะทะแกร่งอิบรากิมอับดุลเมชิตออ่างฟอฟันจอมบูหมัดเฉียบคมวัย สามสิบ ปีจากรัสเซียในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหก ปอ อิบรากิมอับดุลเมชิตออฟเปิดตัวด้วยความคึกคักกระทั่งได้จังหวะปล่อยหมัดขวาเข้าหน้าดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ เรียกนับมาได้หนึ่งครั้งก่อนโดยเด็กวแหวนงองูสอเสือมอมะพอพันงองูสอฤาษีทันทค่าจิตเมืองนนท์จะเร่งเปิดเกมบุกแต่ดันเข้าหลวมจึงโดนหมัดอิบรากิมอับดุลเมชิตออ่างฟอฟันสวนเข้าที่ศีรษะร่วงคาพื้นผ้าใบในนาทีที่ สองนาฬิกายี่สิบสามนาทีของยกแรกส่งให้อิบรากิมอับดุลเมชิตออ่างฟอฟันเก็บชัยไม่ครบยกเหนือนักชกเจ้าถิ่นได้สองไฟติด ตลอดการแข่งขันอันน่าเร้าใจในค่ำคืนนี้ปรากฏว่ามีนักกีฬาสี่รายที่โชว์ฝีมือโดดเด่น ถูกใจบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงจึงสั่งมอบเงินรางวัลโบนัสพิเศษให้คนละ สามแสนห้าหมื่น บาทแบบไม่รวมค่าตัวรวมเป็นเงินหนอทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสน บาท หนึ่งล้านสี่แสน บาทได้แก่อลิซอนนูนิส ฮิโรกินารุโอะ อับเดลลีเซฮิดีและรักแสนสุขสอทอเหี่ยวบางแสน สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ one ลุมพินี แปดสิบแปด คู่เอกอัสลามจอนออติคอฟ อุซเบกิสถานชนะคะแนนเอกฉันท์ป้อมเพชร พีเคแสนชัยมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอ คู่รองสรศึกน้อย เอฟ เอ กรุ๊ปชนะคะแนนไม่เอกฉันท์สิงห์สอโชคมีชัยมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอ เทพทักษิณสอสรสิงห์ชนะคะแนนเอกฉันท์อีวานบุนดาคอฟรัสเซียมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอ อภิวัฒน์สอสมนึกชนะคะแนนเสียงข้างมากยอดกฤษดาสอสมหมายมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอ เก้าแต้มแฟร์เทคชนะคะแนนเอกฉันท์แหลมสิงห์สอเดชพันธ์มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอ รักแสนสุขสอทอเหี่ยวบางแสนชนะน็อกทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนาทีที่ศูนย์นาฬิกาสี่สิบสองนาทีของยกสามมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอ อิบรากิมอับดุลเมชิดออฟรัสเซียชนะน็อกดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นาทีที่สองนาฬิกายี่สิบสามนาทีของยกแรกมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหกปอ อับเดลาลีเซฮิดีโมร็อกโกชนะน็อกทุนมินอองเมียนมานาทีที่สองนาฬิกาสี่สิบนาทีของยกสองมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปอ ฮิโรกินารุโอะญี่ปุ่นชนะ ที เค โอ จางจินฮูจีนนาทีที่หนึ่งนาฬิกายี่สิบสามนาทีของยกสามคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทหนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้าปอ อาลิซอนลูนิสบราซิลชนะ ที เค โอ อิลยาสอีซายูเบลารุสนาทีที่สองนาฬิกาสิบหกนาทีของยกสอง เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวทหนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้าปอ วลาดิเมียร์กุชมิสตีรัสเซียชนะคะแนนเอกฉันท์แคร็กฮัชิสันญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรปล้ำจับล็อกรุ่นไลท์เวทหนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ปอ